ครับสวัสดีพี่น้องมื้อนี้สิมีรายการส่งนก นกต่อเด้อพี่น้องเด้อนกต่อทายขนไก่สุดแล้วครับผม นี่แหละครับผม นกต่อครับผม นกต่อหลิวตันเด้อพี่น้องเด้อ หลิวตันคูอ่างครับผมตัวนี้ หลิวตันคูอ่าง นี่แหละครับผม เนื้อโตของเขาเด้ออาจารย์เด้อ อาจารย์เมฆทั้งกำแพงเพชรครับผม โทรมาว่าอยากได้ริวตันคูอ่างมีบ่อาจารย์ว่าท่านนี่แหละครับผมจัดให้เลยครับผม จัดให้เป็นที่ ตามต้องการละอาจารย์ อยากได้ริวตันคูอ่างว่าท่านกันนี่แหละครับผม เนื้อโตของเขาครับผม ริวตันคูอ่าง นกตัวเฉลย หลายแล้วล่ะพี่น้อง จักสิบอกว่าจังไดบอกเลยว่าหลายแล้ว อันว่าหลายหลายพันธิว่าคือคุยคือโหม่แท้พันธิว่า ก็เลยบอกว่าแต่ว่าหลายแล้ว เก่าแล้วพี่น้องเอาง่ายๆว่านกเก่าแล้ว บ่ต้องห่วง ยกขึ้นเป็นคันพี่น้อง อาจารย์เพิ่มกับคัดให้เต็มที่แล้วครับผมนี่คือนกต่อที่ผมใส่เหรียญอยู่ประจำครับผม เห็นหางยาวๆที่ก็คือว่าช่วงนี้เขาทายขนครับผมผมก็เลยต้องหยุดเล่นเขา ทายไงเลยพี่น้องหยุดเล่นแล้วก็เลย เริ่มสิเต็มแล้วล่ะพี่น้อง ไปพักไปผ่อนเอา ไปพักให้เขาหนาเขาตาชิ้นหนาชิ้นตา จวดเลยล่ะพี่น้องตัวนี้ บอกเลยว่าจวด อาจารย์เมฆ ทั้งไหนน้อนี่ทั้งกำแพงเพชรบอก นี่แหละครับผม อาจารย์เมฆ กำแพงเพชรปางมะค่าครับผม ปางมะค่าบ้านหนองแสงครับผม บ้านหนองแสง แถวแถวเขตขานูแหละครับผมขานูกำแพงเพชรนี่แหละครับผม อาจารย์เมฆก รอรับโทรศัพท์เลยเด้อนกเดินทางแล้วครับผมนกเดินทางมื้อนี้เด้ออาจารย์เด้อ นี่แหละครับผมเนื้อโตของเขา นกต่อริวตันคูอ่างสามคำประมาณนี้ครับผม จัดให้เลยครับผมอยากได้แนวใดโทรมาทักมาพี่น้องแต่ผมมีในมือผมแบ่งให้รถดอก บ่เคยหวงเคยกักไว้พี่น้อง นกต่อก็ มีหลายพี่น้อง นกต่อนกช้ำเฮานกต่อจังไดก็คือนกต่อพี่น้องเอาไป พักผ่อนให้เขาหนาเขาตาชิ้นบ้านชิ้นกงกับนำเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ผมก็สิไปเฮ็ดงานครับผม ไปเฮ็ดงานแล้ว อาจารย์เมฆก็ให้มันหมานเด้อ เอาไปต่อก็ดี ผมก็ว่าผมคัดให้เต็มที่แล้วล่ะ เอาตัวดีละให้ บ่ตัวขี้ร้ายบ่ให้ดอกอาจารย์เอ้ย ขี้ร้ายบ่เลี้ยงผม ขี้คร้านเลี้ยง คันนกบ่ดีบ่เก่ง มาขันล่อกินเขาซื่อบ่เอาครับผม ปล่อย เปิดกรงปล่อยไปหากินเอาเองโลดครับผม คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม สวัสดีครับ